สวัสดีทุกๆท่านนะคะ การที่เราจะรู้ว่าบัญชีผ่านข้อที่แปดนะคะเราเมื่อเรายื่นเรื่องข้อที่เจ็ดเนาะขอสมัคร เค วาย ซี อะค่ะ ยืนยันตัวตนอะแล้วเราจะรู้ว่าผ่านหรือยังเราต้องเข้ามาดูตรงนี้นะคะ ตรง เค วาย ซี ใน Pi Browser เราต้องขึ้นคำว่าผ่านแล้วอะค่ะ อ่ะ ดูนะคะ ก็คือเข้ามาใน Pi Browser แล้วต้องกดตรงนี้นะคะ ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกท่านนะคะ ก็คือตรงเนี่ยค่ะ ข้อหนึ่งถึงข้อเก้าเนาะมักจะมีปัญหาตรงที่ว่าข้อเก้ายังไม่เขียว ก็ต้องดูตามนี้นะคะ เหมือนที่ครูดาบอก บางทีข้อที่แปดนะมันเขียวอยู่นะคะ เมื่อเราส่งข้อที่เจ็ดแล้วเนาะก็คือยืนยันตัวตนแล้ว ข้อที่แปดก็เขียว แต่เราต้องดูด้วยว่ามันเสร็จสิ้นไหม complete ไหม แล้วก็เข้าไปดูอย่างที่ครูดาบอกเมื่อกี้ค่ะว่าใน เค วาย ซี ว่ามันผ่านหรือยัง และบางท่านทำไมเหรียญยังไม่ย้ายข้อที่เก้าก็มีอีกว่าเราลืมกลับมาดูว่าข้อที่หกอ่ะบางทีอ่ะมันจะเด้งกลับมาค่ะ เด้งกลับมาคือตรงนี้เป็นเหมือนว่าเรายังไม่ได้ให้สัญญานะคะ คือเราต้องเอาวลีมาวางตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วบางท่านเหรียญก็จะย้ายเข้ากระเป๋ากระเป๋าเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เหรียญเนี่ยนะคะ ข้อที่เก้าท่านใดที่ข้อที่เก้ายังไม่เขียวเหรียญเอ่อยังไม่ย้ายนะคะ เข้า mainnet อ่าหมายถึงว่ายังไม่ย้าย mainnet เข้ากระเป๋า wallet นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอย่างของคุณปู่เห็นไหมคะบัญชีนี้ของคุณดาเนาะนี่ของคุณปู่นะคะ ข้อที่เก้ายังไม่เขียว แต่ wallet ใช้งานได้แล้ว เมื่อ wallet ใช้งานได้แล้วก็คือไม่มีปัญหาแล้วค่ะ สบายใจได้เลยค่ะ เพราะข้อที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยนะคะ มันเป็นแค่ประตูทางผ่าน เมื่อเราเข้าประตูไปแล้ว เราไม่ต้องคิดแล้วว่า เออเราจะมีวิธีเข้าบ้านอย่างไรเนี่ยเมื่อเราเข้าไปแล้วอะค่ะ อันนี้เป็นแค่เหมืองขุด เป็นแค่ทางผ่าน แต่สิ่งที่จะใช้งานจริงๆ คือ Pi Browser คือ Wallet คือกระเป๋าตังค์นะคะ และหากท่านใดที่เหรียญตรงนี้นะคะเอ่อยังไม่เคย Active กระเป๋าก็ต้องทำการ Active ก่อน เหรียญก็จะเด้งเข้ามาทันทีเลยค่ะ เนี่ยเข้ามาครูดาจำไม่ได้เท่าไหร่ แต่เนี่ยเหรียญของคุณปู่นะคือครูดาย้ายมาหนึ่งเหรียญนะคะนะคะ ก็นี่คือกระเป๋าใช้งานได้แล้ว จะให้ดีก็เราอาจจะซื้อเหรียญเข้ามานะฮะก็กดเนี่ยค่ะ ที่อยู่กระเป๋าตรงเนี้ย เห็นไหมคะ copy ตรงเนี้ยคัดลอกเราก็ เราก็ไปซื้อเหรียญเข้ากระเป๋าได้เลยนะคะ หรือไม่ไม่ครูดาหมายถึงว่าให้ใครโอนเข้ามาเข้ากระเป๋าก็ได้ค่ะ โดยการเอาบัญชี ที่อยู่กระเป๋าตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้ใครช่วยโอนให้ นะคะ